ครับท่านผู้ชมครับ และตอนนี้เราอยู่ด้วยกันกับรายการคนอวดผีนะครับ เทปที่ 840 ครับ ปีนี้นะครับกับปี 2012 ครับ ซึ่งเป็นปีที่เขาเรียกว่าเป็นปีหมูขาหักครับ และวันนี้ครับ เราทั้ง 3 คนนะครับ ได้นำท่านผู้ชมทางบ้านมาพบกับบ้านร้างแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งได้ออกทีวีไปเมื่อต้นปีที่แล้วนะครับว่า บ้านแห่งนี้เนี่ยมีการทำพิธีกรรมที่ประหลาดประหลาดนะครับ โดยการนำศพจากป่าช้านะครับ เป็นการปล้นป่าช้ามาทำกัน พี่ป๋องทราบกันดีแล้วใช่ไหมครับ จากในข่าวนะฮะ แล้วก็ตอนนั้นที่มูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ พี่กฤษก็ อยู่ด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสถานที่ที่เคยเป็นข่าวนั้น เป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันช่วงหน้าครับ
ครับคุณรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ไม่กลัวครับ เพราะว่าไม่เชื่ออยู่แล้วครับ
ครับ คุณลี่ล่ะ
ตื่นเต้นดีค่ะ
ครับ คุกเข่า หยิบธูปขึ้นมาคนละหนึ่งดอก จุดด้วย กล่าวคำท้าทาย ถ้าวิญญาณ
ถ้าวิญญาณ
ณที่นี้มีอยู่จริง
ณที่นี้มีอยู่จริง
ขอให้ข้า
ขอให้ข้า
ได้สัมผัส
ได้สัมผัส
ได้เห็น
ได้เห็น
ได้รู้สึก
ได้รู้สึก
เอาธูปไปปักตรงไหน หยิบของขึ้นมาคนละหนึ่งอย่าง ที่ขอได้ เรียกด้วยครับ
ขอเชิญดวงวิญญาณออกมาปรากฏตัวด้วยครับ
ขอให้วิญญาณออกมาด้วยค่ะ
เรียกด้วยครับ
ขอเชิญดวงวิญญาณออกมาปรากฏตัวด้วยครับ
ขอให้วิญญาณออกมาด้วยค่ะ พี่
อะไรครับมันเกิดอะไรขึ้น
พี่ป๋องครับ
ครับ
ผมได้ยินเสียงนะครับ
เสียงอะไรน้อง
เสียงเหมือนมาจากหน้าต่างครับ
เดินไปดูครับน้อง ไปคนเดียว
ใครครับพี่ป๋อง
ใครก็ได้ครับ น้องเห็นอะไรบ้าง
ผมไม่เห็นนะครับพี่ป๋อง แต่มันรู้สึกหนาวๆครับแล้วก็มันกลิ่นเหม็นมากด้วยครับ
ครับ
ให้กลับได้ยังครับพี่ป๋อง
เดินตรงไปครับ หยุดเนาะ ใครคนใดคนหนึ่งเข้าไปดูในห้องน้ำ
เข้ามาแล้วครับพี่ป๋อง
รู้สึกอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่รู้สึกครับแต่ว่าเหมือน มันอ้าวมากเลยครับ
อ้าว
ครับ พี่ป๋องครับ พี่ป๋องครับ
ครับ
ผมได้ยินเสียงครับ
เสียงอะไรครับน้อง
เสียงเหมือนผู้หญิงสะอื้นนะครับ
ตรงไหนครับ
ข้างๆผมอะครับ พี่ป๋องครับพี่ป๋องครับ
ครับ
ผมไม่ พี่ป๋องผมได้ยินอีกแล้วครับ
ครับ
นอนไหมคะพี่ป๋อง
ครับ ร้องเพลง
งามแสงเดือนมาเยือนสอง
ดังกว่านี้
งามใบหน้ามาอยู่วงลำงามแสง
คนที่นอนอยู่กล่าวคำท้าทาย
ขอให้วิญญาณนะครับถ้ามีอยู่จริงก็ มาปรากฏให้เห็นด้วยครับ ขอให้ออกมาครับ ผมอยากเจอแล้วครับเร็วๆครับ
อะไรครับน้อง
ได้ยินเสียง
พี่ป๋องครับผมก็ได้ยินเสียงครับ
เสียงอะไรครับ
เสียงเหมือนเสียงดังที่มาจากหน้าต่างนะครับ
น้องไหวไหมครับ
พี่ป๋องครับผม ไม่ไหวแล้วครับ
แน่ใจ
ภารกิจนี้ผม
ไม่ไหวแล้ว
น้องจะไม่ลอง ทำภารกิจต่อไป
ก็คือภารกิจนี้ผมไม่ไหวแล้วครับ
ไม่ไหวแล้ว
ครับ
น้องครับ ไหวหรือเปล่า
ไหวครับ
ตกลงจะลองทำภารกิจต่อไปใช่ไหมครับ
ครับ
เดินขึ้นไปบนชั้นสอง ต่อจากนี้คือการทำพิธี ขอให้น้องคนใดคนหนึ่งใส่ชุด เสื้อคลุมของคนทรง
พี่ป๋องครับ
ครับ
ผมได้ยินเหมือนเสียงคนสวด อะไรไม่รู้ครับเบาๆครับ
ใส่ก่อนครับ
ครับ
ลองเดินเข้าไปดูตรงที่ได้ยิน
พี่ป๋อง
อะไรครับ
ผมเห็นเหมือน มีคนนอนอยู่ครับเต็มเลยครับ พี่ป๋องได้เตรียมไว้หรือเปล่าครับ
น้องเห็นอะไรครับ
ผมเห็นเหมือนพิธีครับกำลังทำพิธีอะไรอยู่สักอย่างครับ
ทีมงานลองขึ้นไปดูสิครับ
มีอะไรครับ
พี่ป๋องครับ
มีอะไรครับน้อง
ผมเห็นนะครับเหมือนพิธีอะไรสักอย่างครับ
ที่ตรงไหนครับ
อยู่ในห้องเนี้ยครับ
มาไหนลองเข้าไปดูดิเฮ้ยพี่ป๋องได้เตรียมอะไรไว้ปะครับ
ไม่ครับไม่ได้เตรียมเลยครับ พี่ไม่ได้เตรียมครับน้อง
เขากำลังทำพิธีกันอยู่อะครับ
เข้าไปทำกับเขาเลยครับ รับพานคนหนึ่งครับ
รีบรับทานเลยเดี๋ยวพี่กุ้งจะไป
ครับ ส่งพาน พอได้แล้วครับ พอได้แล้วครับ
โอเคครับนี่ก็เป็นพิธีที่จบแล้วนะฮะ
พอได้แล้วครับ
เตรียมตัวอ้าวราเชนพอได้แล้ว
พอ
ราเชนพอราเชน
ราเชนบอกเฮ้ยไปจับราเชนนี่อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยทุกคนออกไป
ป๋อง
ทุกคนออกไป
เฮ้ยป๋องเฮ้ยป๋องพอได้แล้วเฮ้ย
ป๋อง
เกิดอะไรขึ้นนี่
ป๋องที่อะไร
เฮ้ย เฮ้ยมันเป็นอะไรเฮ้ย มีอะไรกันมีอะไรกัน
ลงไปก่อนลงไปก่อน
อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ